โอ้这边走。
我勒个天！
我天呐，
这个汉堡儿，
这个 <laughs> 可以吗？
前方到达目的地。
我天！
哦哟！
哇！
到达牛城城和牛寿喜锅附近，
我天！呃，对，这里放我就可以了。
目的地在您右侧。本次导航结束。
好，谢谢。Hello，สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เราจะมากินข้าวนะ ที่เขาเรียกว่าร้านอะไรอ่ะ มันเป็นแบบ ก็ร้านมันก็น่ารักอยู่นะ มันเป็นแบบ เอ้ย เอ้าทำไมยังมีอันนี้อยู่ มันเป็นแบบว่า เออเออร้านชาบูที่จองมาจากในเหมยถวนเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ก็คือตอนนี้ร้อนมากอะเฮ้ยทำไมไม่มีคนเลยอ่ะ คือแถวนี้มันก็แบบมีโควิดด้วยนะ คนมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีอะไรเงี้ย ก็คืออยู่ เนี่ยเจอเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นมันเป็นแบบพวกซูเปอร์มาร์เก็ตที่จีนแล้วธงอ่ะ มันแบบเหมือนไทยมาก อันนี้คือยังไม่เหมือนเฮ้ยเหมือนนี่หว่า เออเหมือนอ่ะ แต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ของไทยนะ ไม่มีอะไรที่ขายเกี่ยวกับไทยเลย อุ้ยเฮ้ยทำไมหัวเป็นอย่างเงี้ยโอเค ไปกินกันเลย เดี๋ยวไปดูร้านกัน นี่นะคะ คือร้านที่เราจองมาจากไม่ถูกทำไมมันไม่มีคนเลยวะ กูจะรอดไหมเนี่ย มันคงไม่มีคนติดใช่ไหมเออทำไมมันไม่มีคนเลยอะมันล็อกเหรอ เฮ้ยหรือมันยังไม่เปิด อะไรอ่ะ หรือว่าเราเข้าไปได้เลยทำไมมีกุญแจอยู่ตรงเนี้ย เออ你好，我从美团订来的。
美团嘛。
哦，谢谢。
咱们不是从外地回来的吧？
哦，不是，
嗯，这边的话选择的是食用鱼，提前给咱们讲一下，我们中午点餐时间它是截止到一点半，一点半前可以续的菜你都是可以免费选加的哈。
嗯，好的。
这边选一下锅底，锅底是任意搭配两种口味的锅底。
这个这个是已经配好了是吧？
啊，不是，不是配好的，你可以随意随意搭配，
哦，所以，嗯，
搭配两种口味。
这一这一个，
嗯，寿喜加什么呢？
哦和这个吧，泰式
好的。
只能选两个是吧？
嗯，两个口味的，对对对。
好的，就两个口味。
嗯，这边牛肉的话，这些都是可以续的，你看一下要不要？然后这四款牛肉，每个给你先上一盘，它一盘的分量不是很多，你喜欢吃哪个可以单独再免费续的哈。
可以。好的，可以。
嗯，土豆的话是固定赠送一个的，咱们套餐里面除了十木一里面除了土豆外，其他的都是可以免费续。
嗯。哦，好。
你看一下其他的丸类这些，然后有没有喜欢吃的？后面都还有哈。
嗯，我已经点了这个是吧？
嗯，我给你点了四盘肉，然后一个土豆。
然后这个是啥？
嗯，这个是丸类的拼盘，也可以不用选拼盘，也可以单独选自己喜欢吃的。
嗯，哦，可以。
嗯，后面还有哈，饮料的话，这边进口饮料上面的自助卡都是可以免费加、免费去取的哈。
哦，这个它已经配好了是吗？
嗯，它这个是一个拼盘，其他的然后你可以，你可以选择要，可以选择不要的，都会都可以的。
那这个吧，试一试这个。
嗯，好的，行。那那个的话，然后这些就不用选了，里面都有哈。这个是蔬菜拼盘，这个就是蔬菜单独的，这个是沙拉。
哦，嗯，这个不要，
嗯，好，这个是菌类的、蘑菇类的。
然后要这个
嗯，好的。
金针菇，
嗯，好。
这个是啥？
红草花。嗯，
哦，谢谢。
来这边自己取一下饮料哈，
哦，好的，谢谢。
嗯，无菌鸡蛋我帮你打过来。
ก็คือร้านมันน่ารักมากดูดิคือร้านน่ารักมากเลยอ่ะแล้วเราก็ตอนนี้เรากำลังจะไปเอา เอ่ออุ้ยอุ้ยข้างๆก็น่ารัก เอาเครื่องดื่มนะ ซึ่งมันเป็นแบบเป็น feel แบบบุฟเฟ่ต์ก็เลยเป็นฟรีนะจ๊ะอ๋ออันนี้คือเป็นน้ำซุปของเขา เขาก็จะใส่แบบเป็นกาทองแบบนี้ อันนี้เป็นของหวานอ๋อของหวานก็คือฝั่งนี้อันนี้ก็คือเป็นแบบที่เราเลือกคืออันนี้เป็นน้ำดำและอันนี้เป็นแบบไทชื่อก็เหมือนคล้ายๆแบบ feel แบบต้มยำ
自己红的，
อ๋อ谢谢
嗯，对。
อันนี้อะไรไม่รู้เขาแนะนำมาก็คือน่ากินอยู่เด้อเพราะว่าเขอเลอต้องมาคู่กับชาบูเท่านั้นเฮ้ยบรรยากาศข้างๆก็สวยเห็นปะก็คือแบบต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละ น่ากินน่ะเราจะลองใส่ในน้ำดำก่อนเฮ้ยจริงๆต้องต้องใส่ไข่ก่อนปะ ไม่รู้ว่าทุกคนกินยังไงนะแต่ว่าแบบ พนักงานที่จีนที่เนี่ยเขาแนะนำให้แบบพอลวกเสร็จแล้วอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็อุ้ยยังไม่ได้ตีไข่ โอ้ก็คือต้องตีไข่ก่อน เสร็จแล้วปุ๊บก็คือเอาหมูอย่างนี้ใช่ปะ อู้มองไม่เห็น จุ่มลงไปในไข่แล้วก็กินเลยแบบเนี้ย กินอย่างเงี้ยเลย อันนี้มันคืออะไรไม่รู้ แต่เราจะลอง เอ้ยเฮ้ยเอาทำไมไม่เห็นเป็นรูตรงกลางอ๋อมันเป็นไอ้เหี้ยมันเป็น มันเป็นหอยเหรอ มันคืออะไรอ่ะ Oh my god อืม อืม มันคือมันอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะหินเอามาทำไมเอามาทำไมวะหิน อืมอร่อยอ่ะมันคือมันอบชีสอ๋ออันนี้คือขนมปัง ไอ้เหี้ยเอ้ย มาถึงอันนี้จ้ะ คือใส่ลงไปเลยปะ ไม่รู้แหละใส่ละ ฮึ อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบ เกี๊ยวเหรอ อันนี้ก็เป็น ลูกชิ้นคล้ายๆลูกชิ้นเนื้อปะ ใส่ในต้มยำแล้วกัน อันนี้ ใส่ ก็คือใส่กับทุกอย่างแล้ว อืม happy มาก เมื่อกี้กินอันนี้ไปแล้วก็ โอเคนะ ลองกินอันนี้มั่ง แผ่นก็คือแบบใหญ่มากแต่ทีนี้เราจะลองจิ้มไข่ก่อน เออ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  เฮียมึงดู ไหนลองดูต้มยำดิจะเหมือนของไทยปะ ก็คือลวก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 อย่างนี้เลย โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว Oh my god เอาเหี้ยกล้องไม่ตามช่วยด้วย ลองจิ้มน้ำจิ้มของจีนนะอันนี้ก็คือจะเป็นแบบน้ำจิ้มเดียวกับพวกหม่าล่าถ้าคนเคยกินหม่าล่าก็คือแบบเขาเรียกว่าน้ำจิ้มอะไรอะน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเหรอ มึงน่ากินอยู่เด้อ กินแล้วนะ ก็ไม่ ว้าว ร้าน ที่แล้วมันไม่มีเลยอะ ถึงแล้วค่ะทุกคน อ๋อ那个我已经吃好了，就这样是吧？好，谢谢。โอ้ยแต่ร้านน่ารักมากเลยอ่ะ เมื่อกี้เหมือนจะเป็นเจ้าของร้าน นี่นะคะก็กินอิ่มแล้ว แล้วก็ทางร้านให้ทางร้านแบบ <laughs> ร้านให้อันนี้มาด้วยน่ารักมากเลยเป็นแมส แต่ร้านสวยมากอะคือ location เขาดีมาก เป็น location แบบ โอ้โหเกาหลีสุดอะ อุ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเฉี่ยวกู มันเฉี่ยวกูอะเมื่อกี้อะ โอ้ ก็คือตามนั้นค่ะ ก็ คลิปเพิ่งทำครั้งแรกก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ ฝากติเตือนด้วยนะคะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆๆๆแล้วก็ เอออย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ อุ๊ย ได้พูดแบบนี้บ้างแล้วก็ไว้เจอกันรอบหน้าค่ะ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ติ๊ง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 ไว้นะ เจออีกแล้ว คือสงสัยสงสัยมากว่าทำไม เฮ้ยจริงๆ ใช่ มันไม่เหมือนเลยของไทยสีน้ำเงินมันอยู่ตรงกลาง แต่มันมีอันที่เหมือนของไทยแบบเป๊ะๆเลยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถอันนี้น่ารักอะ เป็นรถเมล์แบบคือขับมาสิขับมาขับออกมา ขับออกมา โอ้ยน่ารักอะดูดิ โอ้ย เพิ่งเคยเห็นน่ารักอะ